วันนี้ลุงจะพามาเดินสวน กลางสี่แยกไฟแดงนะ อยู่ที่แยกธารารมณ์นะฮะ เป็นแยกถนนนราธิวาสตัดกับถนนสีลมนะ เนี่ยเขาจะทำ ทางเดินทางวิ่งนะ ปรับภูมิทัศน์ใหม่สวยงามนะฮะ ก็เปิดมาก็ สองสามปีนะ เรามารีวิวดูว่าตอนนี้สภาพเป็นยังไงนะ สวยงามนะฮะ ที่เรามาเดินนี่คือช่วงกลางวันนะช่วงเที่ยงนะ ตรงนี้ไม่ร้อนนะ ข้างๆนี่ก็เป็นถนนนราธิวาสนั้นแล้วก็วิ่งออกไปนะ ทางก็กว้างดีนะฮะเหมาะที่จะมาจ็อกกิ้งหรือออกกำลังกายนะเดี๋ยวก็จะมีคนมานั่งพักผ่อน ชิวๆนะตึกข้างหน้าที่เห็นนี่คือตึกมหานครนะ เดี๋ยววิวสวยนะตรงนี้สวนนี้วิวสวยมากนะ เนี่ยแล้วก็ข้างใต้นี่เขาก็จะทำเป็นที่บำบัดน้ำนะ ตอนที่ยังไม่ได้ทำเนี่ยตรงนี้จะเป็นน้ำแบบเรียกว่าน้ำ เหม็นเลยนะน้ำขุ่นน้ำดำเลยนะแต่ตอนนี้น้ำก็พอโอเคนะ ถึงจะไม่ใสก็ไม่มีกลิ่นนะพอได้อยู่ นี่ก็จะมีสะพานลอยข้ามนะ เดี๋ยวเราจะเดินไปเรื่อยๆนะฮะระยะความยาวของ ของ สวนก็ประมาณสองร้อยเมตร สองร้อย สามร้อยเมตรนะถ้าวนไปกลับก็น่าจะประมาณครึ่งกิโลได้นะฮะวนวิ่งวนกลับนะ เนี่ยเราจะเดินชมไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวมันก็จะมีลานกว้างๆอยู่ตรงนี้ในวันนี้ นี่ร่องรอยน้ำมาฝนตกมีน้ำขังอยู่นิดหน่อย เป็นวิว location ที่สวยเนี่ยใช้ได้เลยฮะเนี่ย เดี๋ยวเขาจะมีก้อนหินเอาก้อนหินมาวางเพื่อนั่งพักผ่อน relax นะ วิวสวยๆนะ ทหารย้อนดูด้านหลัง เนี่ยฮะ ด้านหลังก็สวยนะ เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่ เขาจะบำบัดน้ำเหมือนกันนะ คลองตรงกลางเนี่ย นี่ตอนนี้เราเดินไปที่แยกธารารมณ์นะ เพราะเมื่อกี้เราเดินมาจากถนนเส้นสุรวงศ์ แล้วก็เดินตัดมา เราจะมาเจอแยกธารารมณ์อยู่ข้างหน้านะฮะ ถ้าคนที่ชอบออกกำลังกาย วิ่งหรือจ็อกกิ้งหรือเดินเนี่ยเหมาะมากนะเช้าๆหรือตอนเย็น นะ แต่ว่า จะ อากาศจะโอเคไหม ควันรถไหมนะอีกเรื่องหนึ่งนะ เพราะว่าจุดนี้ก็จะมีรถติดพอสมควรนะถ้าช่วง ชั่วโมงเร่งด่วนนะก็ติดพอสมควร สภาพน้ำตอนนี้ก็อาจจะคล้ำไปหน่อยนะ ย้อนกลับไป เห็นรถไฟวิ่งอยู่นะ ตอนนี้เราก็มาสุดอยู่ตรงแยกธารารมณ์นะ ถ้าเดินต่อไปก็นู่นนะฮะออกไปทาง พระรามสามนะ ย้อนกลับไป โอเคนะไปแล้ว ตอนนี้เราเดิน มาที่ถนนสีลมนะ เพราะถนนเพราะว่าสวนอยู่นะตรงแยกเนี้ยมุมเนี้ย แต่ตรงไปก็ บางรักนะตรงไปนู่นก็พระรามสามนะ อันนี้ก็จะไปสวนลุมพินีนะถนนสีลม นะครับผม